คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ดูจากสมุทรสาครจ้า ภาพเสียงชัดบ่น้อค่ะ
อาจารย์ล้ำ วันนี้ทำพิธี ขอตัวเลขโชคลาภจาก กาฝาก ต้นมะกอก
ตัวเลข
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับเรามาติดตามนะครับ กับอาจารย์ล้ำ
บอกว่า
อาจารย์ล้ำก็ได้ทำพิธีนะครับ วันนี้แอดประวัติก็มา
ตัวเลขที่ออกจาก
ดูแลช่องให้กับน้อง
ค่ะล่อๆนะคะ จุลีรัตน์ล่อค่ะ
นะครับก็ฝากทุกคนนะครับกดติดตามทางช่องให้ด้วยเนาะนะครับต้นมะกอกอาจารย์ล้ำกำลัง
จะของเบาเอาบ่
เดี๋ยวเรามาติดตามว่า
ครับผม
เปิดเพลงนะครับ
เปิดเพลง
ครับสามตัวหรือสองตัวนะครับมาติดตามกันครับ
เอา
ให้เจ้าว่าเลย
ตบมือซอยดีแล้วเนาะผู้ไทยคลิปก็ได้
นางรำเขา
ดูน่ะ
สามตัวสองตัว
สามตัวตรงๆเลยนะ ที่ได้ซอยเฮ็ดสลาเด้อปู
เอ๊ะบ่แม่นเข้าแล้วบ่นี่ แม่นเหมือนกับเหมือนกับองค์เขานะเลย เสื้อขาว เสื้อยืดสีขาวเหมือนกับองค์เข้าเลยนี่เนี่ย ค่ะ ขอบคุณค่ะภาพเสียงชัดค่ะ ล่อๆตัวเลขด้วยค่ะ เขามาแล้วกดไลค์กดแชร์คนละไลค์คนละแชร์ด้วยค่ะ
เปิดเพลงจากโทรศัพท์นะครับแล้วก็ให้รำรำนะครับเพื่อที่จะได้รำถวายนะครับ กาฝาก ตรงต้นมะกอกนะครับต้นสะเดาเนาะครับ ก็วันนี้เรามาติดตามว่าอาจารย์ล้ำนะครับทำพิธีได้ตัวเลขตัวใดนะครับสามตัวหรือสองตัวนะครับให้โชคให้ลาภ งวดแรก
อยู่นี่บ่ครับ
ประวัติสังเกต
เอามาทางนี้ครับนางรำ
นะครับก็
แล้วก็ยกยกมือฟ้อนสามเทื่อ
ใส่ตัวเลขตลอดนะ
เทื่อละคนบ่
นะครับกับ สองจุดเจ็ดเนาะครับที่เคยได้มานะครับที่อาจารย์ล้ำเคยไปทำพิธีที่ต้นสะเดากาฝากใครจำได้ครับ
โอ้
มาติดตามกัน
เหมือนกับองค์ลงเลยค่ะเหมือนกับองค์ลง
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
มีเหตุการณ์
อยู่ไหนเนาะผู้ใดมาเนาะนี่ครับ
มาเอามานะมาดีๆเด้อมาดีๆเด้อ
มาแล้วก็ขอเลขแน่ขอโศกขอลาบแน่
ผู้ใดมาเนาะนี่เนาะ
ไปแล้ว
ถามที่ละเนาะใช้ละบ้านคน
ไปหรือยังเนาะครับ ยังอยู่บ่นี่ ไปแล้ว
แม่แม่ เออต้องถามบ้านนั่นนี่ต้องถามเนาะ
ไปแล้ว
เพื่อให้
พุ่มเลยล่ะ
อยู่
ยังบ่
ไปแล้วบ่
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
เอาเข้ามาอีกคันหนึง
มาไว้ไปไว้
มาไป
ไปแล้ว
มาเร็วเข้มเลย
ไปแล้ว
ไวครีมไว
อาจารย์ยังเห็นที่อยู่
สั่นระเด็ดระเด็ดอยู่ยาย
รำให้กับเจ้าแม่กาฝากอยู่เนาะ
ครับผม
แชร์กันไปนะครับทุกคนแชร์
โอเคครับผมท่านที่สองผ่านไปเนาะครับผม
ครับ
บ่ ท่านได้
ผู้นำกลนี่ว่าที่มาให้เด็ก คนที่สามนี่
สิโปดสิพายก็มา
เรามีองค์บ่ฮะเราไม่มีลงแขก
คุณคุณนะครับคุณคุณอารมณ์
อยู่ไกลไปไกล สามรอบหรอครับ
ครับผม
ครับมันมันครับ
อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ
ถามก่อน
ศรีสะเกษเด้อครับ
พูดเล่าไปถามผู้อื่น
ถามผู้
เข้ามาพุ่นไป
ยายว่าถามก่อน
ออกไปแล้ว
อาจารย์ทางใด
เอาน้ำอาจารย์แล้ว
ไปจังไดมาจังได คันสิมาให้โชคให้ลาภกับโพดพายในตีบอกในตี
มักน้ำบ่
ค่ะแม่เอ้ยค่ะน้ำพระอาจารย์ไปเด้อค่ะเด้อ
น้ำอาจารย์เพิ่นเนาะ
ค่ะ
นะ ขอน้ำอาจารย์เพิ่นนี่แหละ
ขอนำอาจารย์
ได้เลขแล้ว อาจารย์ว่าได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวรอนะครับทุกคน
เข้าไปไกลๆบ่ เอาตัวแรกออกเลยครับคุณผู้ชม มาไกลๆมาเบิ่ง
มาหมอลำบ่นางลำบ่
อย่าออกหลายเด้อขอออกสามตัว
อ่า
จะจับไปนะครับตัวแรกเด้อ
จับจับไป
ตัวแรกคือสาม
สาม
เอาตัวที่สอง
กระเด็นออกมาเลย
ตัวตัวที่สี่ออกเนาะหนึ่งกับสี่ออก
สอง
อ่ะ
เอามาติด
อ้าวสามสอง
อ่าสามสอง เอ้าผุดมาแล้วมาแล้ว เอาออกอีกแล้วสามสองขอให้เป็นสี่เด้อ ไปทั้งพุดไปทั้งพุด สามสองจำใหม่เด้อ
สามสอง
สามสอง
ห้า
สามสองห้าสามสองเลขของหมักเลยว่ะ สามสอง
ทั้งคุณองค์ลงแล้วค่ะทั้งคุณองค์ลงแล้ว
เอาเหลืออันสุดท้าย บ่ต้องออกมาเด้ออันสุดท้ายขอสำนันแหละ เอาอีหลีครับ
สามสองห้าสามสองห้า
โอ้ยขนลุกเลยแม่
ขนลุกเลยว่าสัตว์ยายสวย
เขียนให้เบิ่งไหมเนี่ย
สามสองห้าเด้อค่ะสามสองห้า
เขียน ตัวใหญ่ๆให้เบิ่งไหมเนี่ยมีตัวไหนแน่นี่มีตัวไหนแน่บอกแน่
สามสองห้า
ตัวไหนครับตัวไหนครับนางรำตัวไหนครับ
สามสองห้า
ไหน
สามสองห้าพิมพ์พิมพ์พิมพ์
สามสองห้า
สองห้า
สามสองห้าสามสองห้านะครับ
สองห้า
เลขตัวไหนนะ
สามสองห้านะครับกาฝากมะกอก
เดี๋ยว
ฝากเรา
ให้เบิ่งหน่อย
อาจารย์ลำเด้อทุกคน
สองห้า
ตัวใหญ่ๆสาม
อ่านางรำสามคนนะครับ จับคนละตัวให้หน่อยครับ
สองห้า
สองห้า
อ่ะอันนี้
เขียนเขียนแล้ว
อ่ะ
โอ้ตัวนี้ออกก่อน
เออเอา
เดี๋ยวเอาจังสี่ก่อนเอาจังสี่ก่อน
สี่ก่อนเนาะ
สามสองห้าเนาะคนนี้เว้าห้า
สามสองห้า
สามสองห้าเอามันไปจังสี่บ่
เออ
ครับเอาตัวตัว
ห้าสองสามได้บัดนี้จับจับเอาเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันเอาสามไว้พี่
เปลี่ยนกันอีกสามไอ้หัว
เออสาม
สองห้า
สองห้าเอา
เปลี่ยนตก
เอานะครับ
ตามที่เปิดได้
ตามที่เปิด
สามสองห้านะครับท่านผู้ชมจดไว้เนาะนะครับ
นี่แหละ
เอาโชว์ให้เราช่วย
คอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยครับผมสามสองห้านะครับกาฝากมะกอก
สามสองห้าเด้อ
ครับ
เพราะแต่ผมนับถึงผมผมเห็นหนึ่งจังสี่สามสองห้าเลยเด้อตัวใดอ่ะตัวใด
สามสองห้า
เออ
ขอดังๆหน่อยครับ
อีกหน่อยนึง
สามสองห้า
สามสอง
สามสองห้ากระดาษให้
โชว์กระดาษให้ผมไหม
กระดาษ
ไหนกระดาษ
เอาเอาที่ใบที่เขียนตัวใหญ่
ๆเอา
นี่นี่นี่ซอยกันโซ่ซอยกันโซ่นี่โอ้ของแท้เลย
แบบนี้
จะได้เห็น
จะบะเชียงสามสองห้าเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ค่อยออกนะครับสามตัว
จะได้เห็นจะได้สร้างศาลาหลังใหม่นะครับเนาะ
นี่สิบ่ค่อยออกสามตัวส่วนมากสิมีสี่มีห้ามี
ครับ
ห้าตัว
วัดบ้านทุ่มค่ะ
วัดบ้านทุ่งวัดบ้านทุ่ง
วัดบ้านทุ่ม
วัดวัดบ้านทุ่ม
วัดบ้านทุ่ม
ทุ่มเต็มตัวกับวัดบ้านทุ่มนะครับ
ทุ่มทุ่มเลยทุ่มเลยงวดนี้
วัดบ้านทุ่มตำบลเมืองจันทร์ค่ะ
ครับผม
อำเภอจังหวัด
อำเภอเมืองจันทร์
อำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
อ่ะนะครับท่านได้ท่านได้โชคเลยนะครับ มาร่วมสร้างศาลาหลังใหม่ให้เนาะหลังจากศาลาถูกไฟไหม้
ศาลาไฟใหม่นะครับผู้ใดมีโชคมีลาภกับเลขตัวนี้กับมาซอยพระอาจารย์เบิ่นแน่เด้อ
ค่ะสามสองห้า
พอได้ศาลาหลังใหม่ไฟใหม่
ค่ะศาลาไฟใหม่
อืม
สามสอง
คนคอมเมนต์น้อยจัง
ห้าถ้าตัดสองตัวก็เป็น
สามสอง
สามสอง
สามห้า
สามห้าสองห้า
สองห้า
ครับ
สองห้านี่แหละ
สองห้านี่แหละของหมัก
ของหมัก
ผู้ใดเอา
ทุ่ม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 
ขึ้นเอาลงเด้อ
ทุ่มเลยทุ่มเลย
บ้านทุ่ม
อ่าโอเคนะครับทุกคน
วัดกับพ่อแห้งเหรอตัว
สามสองสาธุสาธุนะครับ
ท่านท่านเก็บเก็บตัวนี้ให้เพิ่นใส่อันนี้ใส่
นี่เด้อตัวเลข
เอาเลขให้ผมครับ
เห็นและเด้อค่ะสามสองห้าเนาะค่ะสามสองห้า
สามสองห้านะครับ
สองห้า
เป็นตัวเลขที่งามนะคะเนาะผู้ใดมักกระจัดนะคะ เป็นแนวทางเด้อค่ะ เป็นแนวทาง สามสองห้าแล้วค่ะสามสองห้า
แล้วแต่ ยูทูบ ผมสิไปเอา
เป็นตัวเลขของอาจารย์ล้ำนะคะเนาะ
บ่ย่างกับ
นี่ค่ะใช่บ่าว
ใส่อาจารย์ล้ำไม่ใส่หรอ
มาเตรียมจดนะคะจดแล้วค่ะ จดขอตัวเลข จดตัวเลขของอาจารย์ล้ำนะคะเนาะอ่ะไลฟ์สดนี่สิขอลงสมีเนาะค่ะเนาะคนละไลค์คนละแชร์ด้วยค่ะ คนละไลค์คนละแชร์นะคะเนาะ
เดี๋ยวสิเดินทางต่อ
ให้มีโชคมันมานผู้ใดที่มีโชคมีลาภจะมาเฮ็ดบุญสร้างศาลาซอยวัด ติดต่อมาได้นะคะเนาะอ่ะไลฟ์สดนี่ก็สิขอลงสมีเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณมาบ่ทันไปเบิ่งย้อนหลังเนาะค่ะมาบ่ทันเบิ่งย้อนหลังเด้อค่ะ
อ่ะนะครับก็ขอให้ทุกท่านใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณในการรับชม
เป็นแนวทางเนาะค่ะเป็นแนวทาง
ทำพิธีก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเนาะนะครับมักจะ
เขียนดูเขียนเขียนให้หน่อย
นะครับ
เขียนให้หน่อยดิ
เดี๋ยวเรามาตามตัวเลขน้องนโมเนาะค่ะเดี๋ยวใส่น้องนโมเขียนให้เนาะเดี๋ยวอ่าตัวนี้จะทำคลิปให้เนาะค่ะเนาะไลฟ์สดนี่ขอลงสมีเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ว่าเลขไม่ออกนะ ตัวเลขที่ออกจากผ่านในส่วนมากมันที่ได้ สามเออได้สี่ได้ห้าตัวจริงๆนะแต่ว่างวดนี้ได้ออกมาสามตัวตรงเป๊ะนะครับมันมันครับผมเอานะครับเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้านะครับ